ก่อนที่เราจะไปชมคลิปนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามช่อง BEST THAILOEI นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูจุดที่จะดึงไฟบวกออกมาก่อนนะครับ โดยผมจะใช้หลอดไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นขั้วลบหรือว่าสายกาวนะครับ เดี๋ยวเริ่มจาก ปิดกุญแจก่อน โอเคนะ ปิดกุญแจออฟนะ ถ้าปิดกุญแจนะครับ มันจะมีเหมือนสีขั้วนะครับ ก็มี ขั้วซ้ายบนกับซ้ายล่างขั้วบนกับขวาล่างนะครับ เราจะมาดูขั้วที่แบบปิดกุญแจแล้วติดเลยนะครับก็จะเป็นขั้ว ซ้ายล่างนะครับดูนะครับ ซ้ายล่าง แล้วก็ขวาบนนะครับ ขวาบนนี่กับซ้ายล่างนี่คือ ไม่ว่าจะปิดหรือเปิดสวิตช์กุญแจนะครับไฟก็จะติดนะครับ แต่ถ้าเราจะดึงแบบถ้าเปิดสวิตช์แล้วไฟติดนี่แล้วก็ต้องเอาขั้วนี้ครับ ขั้วบนซ้ายนะครับ นะมันจะไม่ติด กับขวาล่างนะครับที่ผมต่อออกมาเห็นปะ กับขวาล่างที่ผมต่อออกมา ตัวนี้มันต้องเปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับดูนะครับ โอเคนะอันนี้เปิดแล้วนะ เปิดเสร็จแล้ว เส้นสีดำคาดน้ำเงินนะครับ สีดำคาดน้ำเงิน เห็นไหมครับ แล้วก็เส้นสีดำดำล้วนนะ นะ จะมีสองสายนะครับที่เราสามารถจำเอาได้ จะมีดำล้วนคือ ขวาล่างนะครับกับซ้ายบนดำคาดน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดสวิตช์กุญแจให้ดูนะครับ มา ก็ นี่นะครับถ้าจะต่อตรงจากเบ้ากุญแจนะครับ เดี๋ยวมาซ้ายล่างกันบ้างครับ ดูนะ ครับแล้วก็จะมี ตรงนี้นะครับ สายไฟเบรกหน้านะครับ สายไฟเบรกหน้าสายสีดำครับ คือขั้วแรกเนี่ย จำออกมาได้เลย ก็จะเป็น ไฟจากรีเลย์เหมือนกันครับได้เหมือนกันครับ มีหลายจุดนะครับก็เลือกเลือกต่อเอาเลย และเราก็ได้รู้แล้วนะครับว่า จุดไหนบ้างที่เราสามารถต่อเอาไฟบวกได้นะครับ จะมีจุดนี้นะครับ สายสีดำคาดน้ำเงินนะครับแล้วก็ ขวาล่างนะครับสีดำล้วนนะครับ แล้วก็จะเป็น ตัวนี้ สวิตช์ไฟเบรกนะครับสายสีดำเหมือนกัน แล้วก็ตรงรีเลย์นะครับสายสีดำเหมือนกัน ประมาณนี้นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ